สวัสดีครับ OOTD Special วันนี้กับธีมรื้อตู้ เรามาเอาใจคุณสาวๆ ที่รักการใส่กางเกงเอวสูง เรามี trick และไอเดียดีๆ ที่ทำให้คุณนั้น love กางเกงเอวสูงมากไปกว่าเดิม ไปดูลุคที่ 1 กันเลยครับ สำหรับลุคที่1นะครับ สาวหุ่นนาฬิกาทราย อัพเลือกกางเกงเอวสูงผ้ากำมะหยี่สีเทาคู่กับเสื้อ oversize สร้าง styling โดยการเปิดโชว์หัวไหล่ จบลุคด้วยรองเท้าบูทสีขาว และสร้อยพร้อมต่างหูห่วง ปิดลุคปังๆครับ ด้วยกระเป๋าวินเทจ shoulder bag ใบนี้แค่นี้ครับ ลุคของคุณนั้นก็ดูดีและมี styling มากๆ เป๊ะสุด สำหรับลุคที่2นะครับ อัพเลือกกางเกงยีนเอวสูงสีดำคู่กับเสื้อ see-through ที่มีลูกเล่นตรงหัวไหล่และตรงหน้าอกนะครับ จบลุคปังๆด้วยรองเท้าและกระเป๋า belt bag ที่คุมโทนไปในทิศทางเดียวกันแค่นี้ครับลุคของคุณนั้นก็ดูเก๋ไม่หยุด เมื่อแต่งตัวสวยแล้วก็อย่าลืมอัปเดตรูปเก๋ๆปังๆ ชิคๆลงอินสตาแกรมกันด้วยนะครับ ลุคที่ 1 ครับ นั่งลงบนเก้าอี้ เปิดไหล่เสื้อโชว์ผิวเล็กๆ เอาขาขึ้นมาข้างหนึ่ง side pose ลุคที่ 2 นะครับ นั่งทำมุม 45 องศา หันหากล้อง ยกขาหนึ่งข้างขึ้นมา side pose เป็นไงกันบ้างล่ะครับ กับลุคสไตล์กางเกงยีนเอวสูง ที่ทำให้คุณนั้น match ลุคได้เก๋และปังเวอร์ พบกันใหม่ EP หน้านะครับ มาดูกันว่าจะมา match ลุคอะไรเก๋ๆปังๆ ให้คุณได้สะท้านไปได้อีก ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายจ้าทำแบบนี้สิคะ <laughs> บ๊ายบายครับ อุ้ย
เหมือนเราไม่สนิทอะแบบว่า
เออ